สำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับเรายังใช้เป็นกระดาษ A4 นะครับโดยนะครับให้เรานะครับมาแบ่งครึ่งในแนวนอนก่อนนะครับพ่อดมก็จะทำทีละด้านนะครับอันนี้เราเริ่มจากมุมซ้ายนะครับ พอเท่ากันปุ๊บเรากดเข้ามานะครับประมาณสัก 2-3 เซนแล้วกลับไปทำมุมขวาบ้างนะครับ ทำให้มันเท่ากันนะครับ แล้วกดเข้ามา 2-3 เซนนะครับจากนั้นนะครับวางมือบริเวณนี้นะครับ ค่อยๆกดลงไปใช้น้ำหนักกดลงไปนะครับกดอย่างเดียวก่อน เสร็จแล้วก็รีดครับ เท่ากันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาทำมุมนี้นะครับนี่ เราจะมาทำแนวนี้นะครับเราจะเริ่มนะครับโดยการวางนะครับกระดาษ ให้ ขนานกับเส้นนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วพยายามมาเล็งที่หัวนะครับทำให้หัวเนี่ยแหลมที่สุดนะครับ ชึบแหลมเรียบร้อยนะครับพอแหลมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดูแนวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับปรับให้มัน กระดาษใบบนกระดาษใบล่างเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยกดนะครับกดเสร็จแล้วก็รีดครับ จากนั้นเราไปทำอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็วางแนวนี้ก่อนนะครับให้มันใกล้เคียงแล้วก็กลับมาดูที่หัวนะครับดูมุมนี้นะครับ จึ๊บได้แล้วนะครับแล้วก็มาไล่นะครับใบบนใบล่างบริเวณนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ชึบได้แล้วนะครับแล้วก็กดนะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เปิดกระดาษออกมานะครับ พอมาอยู่แนวนี้นะครับเราก็จะเอานะครับมุมสองด้านนี้นะครับที่เราพับเมื่อสักครู่นะครับ พับเข้าหากันอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราใช้นิ้วชี้ของเราหรือนิ้วอะไรก็ได้นะครับ <laughs> ค่อยๆไล่กระดาษนะครับจากขอบด้านข้างนะครับไปจนบรรจบที่ปลายแหลมที่สุดนะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะนะครับอันนี้พ่อดมเอามือซ้ายหนีบไปก่อนนะครับ มือขวาครับค่อยๆกดลงมาอย่าเพิ่งกดจนกระดาษติดกับพื้นนะครับลงมาคร่าวๆแล้วหยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาเสร็จนะครับเราจับมือซ้ายจับขอบมือขวาจับขอบกระดาษเหมือนกันนะครับแล้วดึง ค่อยๆดึงนะครับดึงออกข้างนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะสังเกตว่าช่วงหัวเนี่ยมันก็จะค่อยๆแหลมขึ้นนะครับทำจนหัวแหลมเปี้ยวเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ถูกต้องนะครับเราก็วางไปใหม่ แล้วเรานะครับจัดมุมนะครับฝั่งนี้นะครับกับฝั่งนี้นะครับสองข้าง ดูสองข้างให้มันใกล้เคียงกันนะครับค่อยๆวางแล้วดึงเขาเรียกอะไรนะ กดออกด้านข้าง นะครับ โอเคพอได้เสร็จปุ๊บเรากดนะครับจากหัวนะครับมาแค่ครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวก็พอตรงนี้เหลือไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับเช็คขอบนี้นะครับกับขอบนี้ดูซิ ถ้าเท่ากันเรียบร้อยก็กดลงมาจนสุดนะครับ อันนี้เรียกว่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นเรามาพับครึ่งนะครับ พับครึ่งเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เส้นตรงนี้มานะครับอันนี้พ่อโดมมีเส้นอยู่แล้วนะครับใครมองไม่เห็นก็ขีดไปก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมานะครับพับนะครับเอาปลายนี้นะครับขึ้นไปแต่นะครับฟังดีๆนะครับครั้งนี้เราจะไม่ขึ้นจนมันติด กับเส้นแกนกลางตรงนี้เลยนะครับเราจะเหลือที่ไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนหลังมันมาพับรวมกันแล้วมันจะมีปัญหานะครับ ห้ามติดนะครับ ได้เสร็จก็กดนะครับ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับให้เหลือช่องไฟนะครับเหลือระยะห่างที่เท่ากันนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหมุนเครื่องบินนิดนึงนะครับ เราก็จะพับแนวนี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้แต่นะครับแต่อะไรคือถ้าเราไม่ไปจับกระดาษใบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดูนะครับเนี่ยถ้าสมมติพ่อดมพับปุ๊บเห็นไหมครับใบนี้มันจะเลื่อนไปทางนี้นะครับฉะนั้นเรา กดก่อนนะครับเอานิ้วชี้ก็ได้นะครับกดลงไปก่อนแล้วก็เอานิ้วที่เหลือเนี่ยค่อยๆงอเขา นะครับเอาด้านนี้ด้านนี้ ชืบ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้พ่อดมด้านนี้ถนัดกว่า จับไว้ก่อนนะครับจับใบล่างไว้ก่อนนะครับแล้วก็งอ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการนี่หันหัวมาที่ ด้านนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะเอาไม้บรรทัดของเรานะครับที่ไม้บรรทัด sniper นะครับโอ้โห แหม นอกเรื่องนอกเรื่อง วัดนะครับจากหัวนะครับนี่บริเวณนี้นะครับเราวัดขึ้นไป3เซนติเมตรนะครับ3เซนติเมตรก็คือประมาณตรงนี้ นะครับ ที่จุดนี้นะครับไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นี่เส้นนี้นะครับเส้นนี้นะ แล้วเราก็นะครับพับขึ้นนะครับ ตรงนี้กระดาษมันจะหนามากนะครับ อ๋อใช่ตอนที่เราจะพับนะครับให้เรางอก่อนนะแล้วเราเอานิ้วเรากดนะครับ ตัวหัวด้านบริเวณช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเรางอนะครับ ค่อยๆงอเขานะครับปุ๊บประมาณ3เซนถูกไหมเนี่ย ขึ้นนิดนึงโอเค แล้วเล็งนะครับให้ปลายแหลมเนี่ยเป็นแนวเดียวกับลำตัวเขานะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครนะครับมีที่รีดกระดาษก็ใช้ที่รีดกระดาษนะครับ จะเป็นแบบโค้งแบบตรงนะครับ ก็ ใช้ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ที่รีดกระดาษอย่างนี้นะครับลองไปดูคลิปเก่าๆของพ่อโดมนะครับมีบอกวิธีไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเปิดออกมานะครับเราก็จะมา พับครึ่งอย่างนี้นะครับจึ๊บ แล้วเราจับไว้นี้เราจะทำหัว interlock อีกแล้วนะครับ รอยเมื่อสักครู่ของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขีดให้ น้องๆดูนะครับจะได้เห็นชัดๆชึบ นี่นะครับจับด้านนี้นะครับฟึบเข้ามาเห็นไหมครับเมื่อกี้นี่คือรอยพับเส้นนี้นะครับ เราก็จับนิ้วเรานะครับนิ้วโป้งเราจับไว้ด้านนี้นะครับแล้วด้านนี้นะครับทำเป็นกระเป๋าเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ค่อยๆทำอีกต่อทีนี้ระวังนะครับบริเวณนี้เนี่ยด้านล่างของหัวเครื่องบินเนี่ยบางทีมันเข้าไปลึกเกินไปต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าได้แล้วนะครับโค้งแล้วก็ค่อยๆกดนะครับค่อยๆกดเข้าไป และ พอได้เสร็จจากนั้นนะครับก็ กดกลับ นะครับพับกลับลงมา ชึบ เอาแหละนะครับจากนั้นนะครับเราก็พับทบกลับไปข้างหลังทีนี้ตัวนี้มันจะหนามากนะครับเนี่ย คือหัวมันจะหนามากพ่อดมแนะนำให้พยายามใช้เล็บก็ได้นะครับจิกให้ขอบ2อันนี้นะครับเนี่ยมันเข้าไปข้างในเห็นไหมครับเนี่ยมุมข้างในเนี่ยให้มันลึกเข้าไปข้างในมันจะได้พับง่ายนะครับไม่หนาเกินไป โอ้หนาจริงอะไรจริงนะครับ อันนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราวางกระดาษเอาด้านนี้แล้วกันเนาะ เราก็จะพับนะครับแค่บริเวณช่วงหัวนะครับเราจะทำ mark นะครับทำรอยชั่วคราวจะพับเฉพาะปีกนะครับตรงนี้นะครับช่วงเขาเรียกอะไรล่ะการด้านล่างเนี่ยยังไม่ไปยุ่งกับเขานะครับ โอเค ชึบ กดได้แล้วนะครับ กดเข้ามาสักประมาณนี้นะครับเซนหนึ่ง แล้วนะครับเรา ปลดออกมานะครับกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ช่วงหัวนะครับงัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นเสร็จแล้วก็เอาด้านนี้ขึ้นนะครับปลดหัวปลดทั้งหมดออกมาก่อนนะครับ เอาแหละจากนั้นนะครับ เรามาทำกระดาษด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจำรอยเมื่อสักครู่หัวที่เรากดไว้ได้ใช่ไหมครับคืออยู่ตรงนี้นะครับ เราลงมาก่อนนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราพับเลยเห็นไหมครับมันจะเบี้ยวด้านนี้นะครับด้านนี้มันจะเบี้ยวไปฉะนั้น เรามาจัดกระดาษให้เรียบร้อยให้กระดาษใบบนกระดาษใบล่างนะครับเสมอกัน ชึบ เอาละ ได้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิดกลับมานะครับ แล้วก็มาด้านนี้ แล้วก็มาอย่างนี้นะ เดี๋ยวนะแล้วเสร็จแล้วนะครับเอายังไงด้านไหนดีเอาปีกที่เราพับเนี่ยลงมาอย่างนี้นะครับ งงไหมเอาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเรากลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับพลิกกลับมาอย่างนี้ แล้วเราก็พับขึ้นไป นะครับให้ดูขอบนี้นะครับกับขอบด้านหลังนะครับ ให้เสมอกัน เล็งดีๆนะครับไม่งั้นปีกไม่เท่ากันมันก็จะบิน เบี้ยวได้นะครับพับจนไปถึงด้านหน้าเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้นะครับขั้นตอนนี้เราจะใช้ที่รีดกระดาษนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ <laughs> เราจะรีดไม่ได้แล้ว จุดที่เราให้ความสำคัญที่สุดนะครับก็คือบริเวณนี้ครับ ตรง ติ่งของมันนะครับเราจะเปิดมารีดก็ได้หรือจะรีดอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ สมมุติว่าเรารีดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้มันจะหนามากนะครับ น้องๆคนไหนไม่ถนัดนะครับก็เปิดมาอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ ก็จะเห็นชัดเจน นะครับ เวลารีดนะครับเราจะต้องทำมุมนะครับให้เฉียงๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าทำมุมสูงๆอย่างนี้ครับกระดาษขาด โอเคจากนั้นก็ นะครับมาทำอีกข้างหนึ่งอีกข้าง โอเคนะครับ เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับ ชึบชึบ จับอย่างนี้ไว้นะครับแล้วเราก็เปิดปีกมาปกติเหมือนตอนที่เราจะทำหัว interlock นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำอีกรอบหนึ่งนะครับรอยเก่ายังอยู่นะครับ มันก็จะได้กลับมาประมาณนี้นะครับ ปีกจะเท่ากันหมด โอเค จากนั้นนะครับตรงนี้เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเครื่องบินเนี่ยมันจะปาอยู่ด้านนี้นะครับ เราจะจับด้านนี้ ฉะนั้นเราต้องวางอย่างนี้นะครับ เราจะพับนะครับขอบนี้เนี่ยขึ้นไปนะครับ ประมาณนะครับ 1.5 เซนติเมตรนะครับชึบ อันนี้ไม้บรรทัดเราเริ่มจากเลข 15 นะครับ เราก็จะเป็นเลข 13 ครึ่งนะครับ ชึบ 13.5 นะครับ ประมาณ 1 เซนครึ่งนะครับ เราได้อย่างน้อย2 จุดนะครับทำ marking ได้เสร็จ จากนั้นเราก็จะขีดนะครับ หรือถ้าบางคนนะครับ มีความชำนาญคิดว่ากะได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ลองกะดูนะครับ พ่อโดมได้เส้นนี้นะครับ ทีนี้ ในกรณีที่เราขีดอย่างนี้นะครับ เราก็มีวิธีลัดเหมือนกันนะครับ สมมุติพ่อโดมวางด้านนี้นะครับชึบ เราจะใช้อะไรก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ สอดเข้าไปด้านล่างนะครับ ที่บางๆหน่อยนะครับ ในกรณีนี้คือเป็นไม้ติมนะครับ เรากด แล้วเราก็ นี่ มันจะเป็นการ รีดกระดาษไปในตัวนะครับเห็นไหมออกมานี่ <laughs> นี่เป็นไง เป๊ะเลยครับนี่เป๊ะเลยอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งเพื่อความรวดเร็วนะครับ ขออนุญาตใช้เป็นมือไปเลยแล้วกันนะครับ ชึบ 1.5 เซนประมาณนี้นะครับ พอดีว่าพ่อโดมใช้ที่รองกระดาษแบบนี้นะครับ มันก็จะมีสเกลให้นะครับ ก็จะง่ายกว่า จากนั้นนะครับ เครื่องบินเราก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาจัดรูปทรงนะครับ โดยดูนะครับลักษณะของปีกนะครับ เราจะทำขนานพื้นเลยนะครับ ทำเป็นตัว V เล็กน้อย V เยอะๆนี้ไม่เอานะครับ เอาแค่เล็กน้อยก็พอ เล็กน้อยนี่คือแบบ แทบจะขนานพื้นเลยก็ได้ เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง อันนี้มันเบี้ยวไปหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้ครับ เห็นไหมมันเรียบกับพื้นไปเลย เพราะเมื่อเราปานะครับ ปีกมันจะยกขึ้นเล็กน้อยเป็นอัตโนมัติของมันเลย ฉะนั้นเราทำแค่ขนานพื้นก็พอ ส่วนตัวบริเวณนี้นะครับ เราก็รีดเสร็จแล้วเราก็อย่าให้มันกางออกมานะครับ ให้มันรวบกันไว้อย่างนี้นะครับ เวลาจับก็จับตรงนี้เหมือนกันนะครับ จะเล่นได้ในลักษณะที่ปาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือปาแบบเครื่องบินสายพุ่งนะครับ หรือนะครับเราอาจจะปานะครับ จับอย่างนี้ก็ได้ แล้วปางัดขึ้นไปเลยนะครับเขาเรียกว่าสายย่อนะครับ คือมันเล่นได้2แบบนะครับ ก็ลำนี้นะครับ คิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายคน แล้วก็เพื่อนๆเห็นเนี่ย แบบนี้นี่บอกเลยครับ มีงงแน่นอนนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้านะครับ นี่ เราจะเปิดซีซั่นใหม่นะครับแทมแทม นี่คือซีซั่นใหม่ของพ่อโดมนะครับ เราจะใช้สมุดนะครับ สมุดการบ้านสมุดโน้ตมาทำเป็นเครื่องบินแทนนะครับ รับรองว่าน้องๆคนไหนนะครับบอกว่าโอ้โหพ่อโดมครับหากระดาษ A4 ยากจังเลย <laughs> นี่พ่อโดมมีทางออกให้แล้วนะครับเราจะใช้สมุดเก่าๆของเราก็ได้นะครับ เอามาทำเป็นเครื่องบินแล้วสัปดาห์หน้าเจอกันครับผม
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อะไรอย่าลืมสับตะไคร้ให้พ่อดมด้วยนะครับอันนั้นแหละขวาบนขวาบนถูกต้องเลยอันนั้นแหละ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกับพ่อโดมนะครับก็กดไปเลยที่ Facebook KIDcanCRAFT นะครับตาม description ที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วอย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ
ล่ะล่ะล่ะ